คือรวม built-in แล้วใช่ไหมเนี่ย กรุงเทพห้องกับเป็น7 ล้านทีนี้ แต่หลังนี้ก็ยังเจ็ดคือกันสี่ เรา4.9 ล้านใช่ไหม4.7 ล้าน4.7 ล้านบวกค่า built-in ไปล้าน คือรวม built-in แล้วใช่ไหมเนี่ย กรุงเทพห้องกับเป็น7 ล้านทีนี้ แต่หลังนี้ก็ยังเจ็ดคือกันสี่ เรา4.9 ล้านใช่ไหม4.7 ล้าน4.7 ล้านบวกค่า built-in ไปล้าน คือรวม built-in แล้วใช่ไหมเนี่ย